สวัสดีครับลูกกรอกเพชร ภ.หลักบุญครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ธรรมศาสตร์ครับ
ที่เดิมเลยโรงเรียนธรรมศาสตร์ที่คลองหลวงเรานี่แหละมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
ก็น้องๆพี่ๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุ
20ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
168
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
60
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่า
วันนี้มาเจอนำสุขเคยเจอมาแต่ปีได้แล้วใช่ไหม
ครับ ครับ
วันนั้นเป็นไง
วันนั้นก็ชนะ
เคยชนะเข้ามาด้วยชนะคะแนนหรือชนะน็อก
คะแนน
คะแนน เบียดกันหรือว่าขาดเลย
ก็ขาดครับ
ขาดเลยเหรอเขามวยสไตล์
มวยเดินเตะหมัด
วันนี้มาเจอกันใหม่นะวันนี้กับวันนั้นไม่ต้องคิดถึงเลยมันต้องต่างกันแล้วเนาะเพราะปีแล้วตอนนั้นต่อยกันอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
107เนี่ย
อ๋อเวทนี้เลยเหรอ
ครับ
นี่ก็ยังเวทเดิมเลย ไม่มีสูงไม่มีต่ำเลยเหรอ
ครับ
แล้วคิดว่าวันนี้ย้ำชัยนะได้ไหม
น่าจะได้
มั่นใจเลยนะและล่าสุดต่อยใครไป
จอมโหดครับ
ที่
ราชดำเนิน
วันนั้นเป็นไง
แพ้
พลาดไปคะแนนเหรอหรือแพ้นะ
แทงกระจับ
อ๋อต่อยพลาดคือไม่ได้เจตนานะ มันผิดพลาดกันได้เลยพลาดแพ้ตรงนั้นไปแพ้ฟาว ใช่ไหม
เขาแทงกระจับ
อ๋อเขาแทงจับเราแต่เราได้ชนะหรือได้แพ้
แพ้
กลายเป็นเราแพ้คือลุกไม่ไหว เลยแพ้ไปเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่
107
117วันนี้ก็117เนาะเมื่อกี้ช้ำหนักยัง
ยัง
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาเกินนี้ครับ
ประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิน
จุด 4.5
ก็เดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายเนาะถ้าเกินไอ้เนี่ยขยับร่างกายสักหน่อยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้
ก็70-80
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่แทน
ครับ
และย้ำชัยชนะเขาด้วยคุมมากี่กิโลไฟนี้
กูมา5-6 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
58 ครั้ง
คนจังหวัดเด็กอุบลเลยเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับ
อุบลราชธานี ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกกรอกเพชร ภ.หลักบุญนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ